โอ้โหคึกคักมากเลยนะครับใน True Icon Hall แห่งนี้ทุกคนส่งเสียงให้ตัวเองหน่อยแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรอบนี้กันแล้วนะคะ เราจะมอบรางวัลพิเศษทั้งหมด 4 รางวัลค่ะ รางวัลแรกนั่นก็คือ Miss Perfect Skin by Dr. Reborn Serum ค่ะ เงินรางวัล 100,000 บาท
ในโอกาสนี้นะครับขอได้เชิญคุณจรีลักษณ์จันทร์สุวรรณนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทดร.รีบอร์น แลบอทอรี่จำกัดให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนี้ครับ Here we go, ladies and gentlemen, Miss Perfect Skin by Dr. Reborn Serum is MUT 08 วีณา ปวีณา ซิงห์ เงินรางวัล 100,000 บาท พร้อมกับสายสะพายครับ และช่อดอกไม้จาก Flow Design
และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสามสาวของเราด้วยนะคะเบลล่า เฟิร์ส แล้วก็คิมนะคะจาก Miss Universe Thailand 2019 ด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะน้องวีนา
แฟนคลับเธอเยอะจริงๆนะครับพี่แม็กกี้ครับ
ค่ะ ฝั่งนี้เนี่ยทั้งป้ายไฟทั้งรูปและเสียงนะคะมาครบเลย แฟนคลับท่านอื่นๆอย่าอยู่เฉยนะคะ เราโหวตได้นะคะ พาสาวงามของคุณเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้ายได้ผ่านการโหวตนะคะ อย่าลืมนะคะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ True 5G ด้วย TikTok Thailand ด้วยนะคะ PPTV HD 36 กระทรวงวัฒนธรรม และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณจุรีลักษณ์จันทร์สุวรรณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับวีนายินดีด้วยจ้า
เอาละ
อ่ะรางวัลต่อไปพี่รางวัลอะไรครับ
รางวัลต่อไปนะคะจะเป็น Miss Real Beauty Real You by Dr. Tony ค่ะ รางวัลนี้นะคะเงินรางวัล 100,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ
และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายแพทย์วรพลสุขีวัฒนาครับ Managing Director Dr. Tony Medical Center on stage.
เรียนเชิญคุณหมอเลยค่ะ โอ้ยตื่นเต้น
เอาแล้วนะ
ตื่นเต้นมาก เอาเลยให้พี่พีเคประกาศดีกว่า
พร้อมแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมค่ะ
Miss Real Beauty Real You by Dr. Tony Medical Center is MUT 18 พรฟ้า ปุณิกา เงินรางวัล 100,000 บาท สายสะพาย และช่อดอกไม้จาก Flow Design เชิญเลยนะครับ ทั้งสายสะพายทั้งเงินรางวัลนะฮะ และในค่ำนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ Dr. Tony Medical Center ครับ BSC Cosmetology BSC Streamline ขอบคุณ Icon สยาม True Icon Hall Marvel Thank you Also Asset Wise Public Company Limited ขอบคุณกับ Honda นะครับ รวมไปถึง Hyatt Regency Bangkok สุขุมวิทขอบคุณกับ CP Grand Asset Hotel and Resort Royal Orchid Sheraton Hotel and Towers รวมไปถึงโรงพยาบาลพญาไทครับ
ค่ะ และก็ One Love Foundation นะคะ Index Creative Village ค่ะ Dr. Reborn Beauty Gems นะคะ Judith Leiber นะคะ Kirin Suki Restaurant นะคะ Intercontinental หัวหินค่ะ Holiday Inn หัวหิน และ Blue Port หัวหิน Resort Mall ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับกับพรฟ้านะครับผมขอบคุณนายแพทย์วรพลด้วยนะฮะเอาละครับต่อไปครับพี่เบกกี้ TPN Global นะครับ ขอมอบทุนสนับสนุนให้กับนาฏยศาลาหุ่นละครเล็กโจหลุยส์จำนวน 100,000 บาท ขอเรียนเชิญตัวแทนจากนาฏยศาลาหุ่นละครเล็กโจหลุยส์ครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณปุ้ยปิยพรแสนโกสิกและพี่ณณรงค์เลิศกิจสิริค่ะ National Director Miss Universe Thailand
พี่ปุ้ยพี่ณเชิญเลยครับ และในค่ำคืนนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับวานานาวาชีแฮแคร์ครับมิลินครับสูท Select which I'm wearing.
ค่ะ Canon ค่ะ Jewelista ค่ะ Eurocake V Food นะคะ PH Plus น้ำด่าง 8.5 True Leasing แล้วก็ดอกไม้จาก Flow Design ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ปุ้ยและพี่น้ำเป็นอย่างสูงครับดอกช่อดอกไม้สวยๆจาก Flow Design ขอบคุณด้วยเอารับไว้ เอาหานุมานรับดอกไม้ด้วยวะอ๋อจะให้ตัวเล็กรับให้
อย่า ตัวเล็กรับนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ขอบคุณพี่ปุ้ยพี่ณนะคะลำดับต่อไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณโอลิเวอร์ กิติพงศ์วีระเตชะค่ะ หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสาร บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน มอบทุนสนับสนุนให้อีก 50,000 บาทค่ะ
เชิญเลยครับ และในค่ำคืนนี้ขอบคุณกับ V Fitness Major Cineplex ครับ World Academy by ครูแพม Tonality Academy by ครูฝนนะครับ ปราดเปรียวสตูดิโอ Plan